สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic วันนี้คือ คุณดึงดูดผู้คนจากอะไร มีไพ่ให้เลือก2กองนะคะ จะเลือกจากรูปที่ชอบหรือว่าจาก หมายเลขที่ชอบก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่เลือกรูปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่า คุณดึงดูดผู้คนจากอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ทาโรต์ก่อนนะคะ ถ้าเราอยากได้อะไรเพิ่มเราจะเปิดไพ่ออราเคิลเพิ่มนะ มาดูไพ่ใบแรกกันค่ะ <laughs> Eight of Wands เรารู้สึกแบบนั้นจริงๆด้วยตั้งแต่ช่วงที่สับไพ่แล้วเนาะ ช่วงระยะเวลาที่ เราอัดคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ฝนเพิ่งจะเริ่มตกพอดีทุกสิ่งทุกอย่างก็ดูอลหม่านวุ่นวายไปหมดเลย ทีนี้ มันให้ความรู้สึกคล้ายๆกับที่พี่ไพ่บอกกับเราเลยว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คุณไม่ได้แบบว่า ดึงความสนใจแบบฉับพลันทันใด แต่ปรากฏว่าคุณเป็นเหมือน ดอกไม้ที่งดงามอยู่ในพื้นป่าค่ะ หรือว่า อาจจะเป็น ช่วงที่ผู้คน หันเข้ามา เจอคุณหรือว่ารู้จักคุณจริงๆจังๆอะ ก็ต่อเมื่ออยู่ในสถานการณ์พิเศษนะคะ อย่างเช่นว่าถ้าคุณทำงานในบริษัทเนาะ อาจจะอยู่แผนกเดียวกันมาตั้งนาน รู้จักคุณเห็นหน้าค่าตามาพักใหญ่แล้วอะค่ะ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรจนกระทั่งมีโปรเจกต์ที่ต้องทำร่วมกัน คุยไปคุยมาก็จะเริ่มถูกคอ แล้วก็จะเริ่มเห็นนิสัยหรือว่าอะไรบางอย่างอะค่ะ ทำให้ใครคนนั้นรู้สึกประทับใจ มันเป็นความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าถ้าไม่ได้มาอยู่ใกล้ๆไม่ได้เข้ามาสัมผัสเนี่ยจะไม่รู้หรือว่าแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะว่าเฮ้ย เราเห็นหน้าคนคนนี้มาตั้งนานแล้วเนอะแต่ไม่เคยรู้เลยว่า ลึกๆแล้วเขาเป็นคนลักษณะแบบนี้หรือว่า มีมุมบางมุมที่เรา นึกว่าเรารู้จักคนคนนี้ถี่ถ้วนดีแล้วแต่กลับกลายเป็นว่า มีบางมุมที่เราแทบไม่รู้จักเขาเลย ออกจะเป็นแนวที่เซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำไปนะคะคือมัน คล้ายๆกับว่า คุณดูกลมกลืนในหมู่เพื่อนหรือว่าคนอื่นๆนะคะคือถ้า set standard ทั่วไปก็เหมือนกับก็เป็นผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานที่นิสัยดีคนหนึ่งก็ดูน่ารักคนหนึ่งแต่ ถ้ายิ่งรู้จักเนี่ยจะยิ่งประทับใจนะคะหรือ ถ้าได้ ใกล้ชิดกันมากขึ้นมีโอกาสได้แบบ ทำอะไรที่ ใช้เวลาด้วยกันนานกว่าที่เคยอะค่ะเขาจะเห็นมุมอะไรบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็น เราคิดด้วยว่าเหมือนกับ ลึกๆแล้วตัวคุณเองอาจจะไม่ใช่คนที่ แสดงออกอะไรชัดเจนหรือ ไม่ต้องการให้คนมา เพ่งมาเห็นความสนใจอะไรมากนะค่ะคือ บางคนเนี่ยคือเขาจะชัดเจนใช่ไหมคะคือดีก็จะดีแบบตะโกนก็มีแต่บางคนเนี่ยหรือว่าอย่างคุณเป็นต้นเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเงียบๆอะอยู่ในมุมเงียบๆทำอะไรก็เป็นเหมือนเป็นม้ามืดทำอะไรก็ดูเหมือนแบบมีมุมมีบุคลิกอะไรเป็นของตัวเองเหมือนกับ รักษา ความส่วนตัวให้ตัวเองพอสมควรเหมือนกับ ไม่ค่อยได้แสดงออกแบบแก่นแท้ ลึกๆอะไรตัวตนข้างในกับทุกๆคนไม่ได้แปลว่าเสแสร้งนะคะแต่เหมือนกับ อาจมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่แบบใจดีใจอ่อน อย่างนี้ก็ได้นะคะหรือแบบอ่อนโยนมากๆอะไรอย่างเงี้ยการที่ถ้าแบบมีคนรู้เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้ มีผู้ไม่หวังดีหรือว่ามีใครที่มองเห็นว่าเป็นจุดอ่อนเราก็มาเอาเปรียบคุณฉะนั้นเหมือนแบบคุณก็วางตัวพอสมควรเนาะแล้วก็ เหมือนกับรักษา energy รักษาพลังงานของตัวเองพอสมควรคือ เท่าที่เรารู้สึกก็คือเหมือนเป็นคนที่แบบเก็บ detail ของคนอื่นเยอะอะแล้วถ้ารู้เยอะเหมือนคุณจะเสียพลังงานตรงนั้นเยอะ เหมือนแบบถ้ารู้จักใครแล้วเนี่ยคุณก็จะสนใจเขามากๆ คุณจะ take care เขาดีมากๆ คุณจะ คอยตามเป็นห่วงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้น พอรู้ว่า เวลา คุณเจอใครแล้วแบบ เหมือนใส่พลังงานเต็มทั้งหมดเหมือนคุณก็จะต้องแบบบริหารจัดการพลังงานของตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยเช้านี้มีเท่านี้จะแบ่งให้ใครได้บ้างไม่สามารถแบบว่าให้ได้หมดเพราะว่า ถ้าหมดแม็กปุ๊บเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ จะเกินพลังงานหรือว่าเกิน ความสามารถขีดจำกัดของตัวเองนะคะก็เลยต้องออมๆนิดนึงเนาะคือไม่ได้ห่วงความดีหรือไม่ได้อยากแสดงออกแต่ประการใดเพียงแต่อาจจะมีบทเรียนอะไรบางอย่างก็ได้ที่ ทำให้คุณรู้สึกว่า เหมือนเขาเรียกอะไรนะ ต้องถ้าทำตัวเด่นแล้วจะเป็นภัยอ่ะมันน่าจะมีเคสอะไรประมาณเนี้ยเคยเกิดขึ้นฉะนั้นคุณก็จะเหมือนแบบ ไม่เชิงสงบเสงี่ยมเจียมตัวแต่เหมือนกับอยู่ในที่ที่ตัวเองก็รู้สึกดีแบบในที่ที่พอประมาณในที่ที่แบบเฮ้ยโอเคตรงเนี้ยอย่างเงี้ยกำลังดีแล้ว ไม่อยากให้ ไม่อยากให้มันกระตุกกระตากมากนักนะคะก็เป็นการออมพลังงานดีๆไว้แต่ว่า ด้วยความที่มันมี เขาเรียกอะไรนะออร่าเนาะรัศมีมีออร่าอยู่ในตัว มันเหมือนกับแสงสว่างของดวงดาวอะในค่ำคืนที่มืดมิดอะยังไงคนก็ต้องเห็นเห็นช้าเห็นเร็วยังไงคนก็ต้องเห็นหรือว่าถ้าเมื่อไหร่มีคนเงยหน้าขึ้นมองฟ้าเห็นแน่นอนคุณก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะจะไม่ ได้เจิดจ้าเหมือนพระอาทิตย์ที่แบบทุกคนต้อง เห็นอานุภาพของฉันแน่นอน แต่เป็นความอบอุ่นที่ ไม่ได้หายไปไหนไม่ได้หนีไปไหน รอเหมือนรอ ใครสักคนคือถ้าใครสักคนจำเป็นหรือว่าทำบุญทำอะไรมาด้วยกันจะต้องเจอคุณเนี่ยยังไงก็จะได้เจอมันเป็นลักษณะแบบนั้น มันไม่เชิงออกแนวลึกลับเนาะแต่เหมือนแบบ ห่วงพลังงานนิดนึง save พลังงานนิดนึงนะคะแบบเก็บเอาไว้ให้คนที่แบบคู่ควรจริงๆฉะนั้นคนที่มาเจอคุณเองอ่ะเขาก็จะเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะแล้วเขาก็จะรู้สึกแบบนั้นด้วยว่าโหย นี่มัน เพชรเม็ดงามเลยนี่หว่าทำไมไม่เคยรู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คงจะอดทึ่งไม่ได้เหมือนกันว่า มันมีความงดงามมันมีความดีงามแบบเนี้ยอยู่ในคนคนนี้อยู่ด้วยทั้งที่แบบเห็นมาตั้งนานแล้วก็ ไม่เห็นจะ ดูมีอะไรเลยแต่กลับกลายเป็นเหมือนแบบ เรียกว่าอะไรดีผ้าขี้ริ้วห่อทองไหมอะไรประมาณนี้นะคะแต่แบบ ใครเข้ามาใกล้อ้าว มีสิ่งดีมีของมีค่าอยู่ตรงนี้เองนะคะ ในอีกแง่มุมหนึ่งอะ ที่เรารู้สึกว่า ไม่เชิงว่าโดดเด่นแต่เราจะบอกว่า วันใดก็ตามที่ใครมีปัญหาแล้วถ้าคุณได้บังเอิญ อยู่ใกล้ๆเขานะคะแบบเขาอาจจะเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือว่าไปรู้ไปเห็นมาว่าแบบน้องที่ทำงานกำลังเดือดร้อนหรือว่าเพื่อนคนนู้นคนนี้กำลังเดือดร้อนหรือใครกำลังเดือดร้อนอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาเปิดใจนะถ้าเขาไม่คิดเยอะไม่คิดมากอะไรนะคะแล้วแบบเปิดโอกาสให้คุณได้ช่วยเหลือ คุณก็จะเป็น guideline ที่ดีคุณก็จะมีแนวคิดที่ดีมีวิธีการที่ดีในการช่วยเหลือใครสักคนอย่าง จริงจังแล้วก็จริงใจนะคะ เรามีความรู้สึกเหมือนคุณ มีออร่าของการเป็นทีม support อะมากๆเลยโดยเฉพาะในวันที่ ใครสักคนสิ้นหวังมากๆค่ะคือ ในวันที่มีความสุขอะ ไม่มีคุณก็ได้คุณก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยแต่ว่า ถ้าเมื่อไหร่ ใครสักคนมีความทุกข์อะแล้วคุณได้รับรู้แล้วมีโอกาสได้เข้าไปช่วยเหลือคุณจะทำ หน้าที่ของคุณได้ดีเยี่ยมแล้วก็เต็มที่นะคะ เราไม่อยากบอกว่าคุณดึงดูดเฉพาะคนที่แบบอยากได้รับความช่วยเหลือเท่านั้นเนาะเพียงแต่ว่า เราคิดว่า คนที่อยากช่วยเหลือใครสักคนในชีวิตอะเอาจริงๆมีไม่เยอะนะโดยเฉพาะเศรษฐกิจยุคนี้ประมาณนี้เนาะ แต่คุณเป็นคนที่เหมือน เกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนจริงๆอะเหมือนเกิดมาเพื่อทำให้ใครสักคนมีความสุขขึ้นดีขึ้นเหมือนกับว่าการที่คุณทำให้ใครสักคนมีความสุขอะเป็น mindset ของคุณเป็นหลักเกณฑ์หลักการในชีวิตของคุณ ฉะนั้นมันจะมีโมเมนต์พิเศษตรงเนี้ย มากๆเลยมันจะเป็นการสร้างความประทับใจให้ใครสักคนคือการช่วยเหลือเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินทองเสมอไปนะจะเป็นเรื่องของการ ให้กำลังใจก็ได้ให้ความหวังให้ความรู้สึกดีนะคะ ให้รอยยิ้มทำให้ใครสักคนมีความสุขขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งเนาะ ไม่จำเป็นต้องแบบทำอะไรยิ่งใหญ่บางที บางทีแค่การซื้อขนมไปฝากใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนร่วมงานอ่ะก็ทำให้เขามีวันดีๆ หนึ่งวันแล้วแบบนี้ค่ะมันเหมือนเป็นความดีเล็กๆน้อยๆอ่ะที่ คนอื่นเขารู้สึก ประทับใจรู้สึกดีกับคุณอ่ะคือเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เลยหรืออาจจะแบบว่า ได้ยินเสียงหัวเราะของคุณก็ได้นะคุณอาจจะเป็นคนที่แบบหัวเราะอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย พอเขาได้ยินเสียงหัวเราะว่าเอ้ยกำลังเครียดๆอยู่ก็อดยิ้มไปด้วยไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะได้เห็นสิ่งที่คุณทำได้ รับ impact ได้รับ อะไรบางอย่างสิ่งดีๆที่คุณทำทั้งที่รู้ตัวหรือว่าไม่รู้ตัวก็ตามนะคะสิ่งนี้ค่ะจะเป็นสิ่งที่ทำให้ ผู้คนรอบข้างอ่ะเขา ได้รับแรงดึงดูดดีๆได้รับพลังงานดีๆจากคุณนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบสำหรับใครที่เลือกกองที่1นะ เป็นพลังงานที่ดีที่ดีงามนั่นเองเราไม่แปลกใจเลยคุณเป็นคนที่มีพลังงานดีงามแบบเยอะแยะมากมายแบบท่วมท้นเนาะฉะนั้นเลยแบบต้องเซฟนิดนึง บอกเยอะไม่ได้ บอกเยอะเดี๋ยวแบบ ผู้คนจะเข้ามาล้นหลามเนาะแล้วคุณจะอาจจะแบบจะเหนื่อยในการบริหารจัดการนะคะก็เป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย สวัสดีค่ะสำหรับใครที่เลือกหมายเลข2หรือว่าเลือกรูปนี้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าคุณดึงดูดผู้คนจากอะไรนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ทาโรต์ก่อนนะไม่แน่ใจว่าจะใช้ไพ่ออราเคิลไหม ช่วงนี้แบบ รู้สึกเหมือนตัวเองเปิดไพ่น้อยมากรู้สึกว่าพี่ไพ่สำหรับเนี้ยคุยกับเราเยอะมากก็เลยแบบไม่ค่อยได้เปิดไพ่ อื่นเพิ่มเลยนะคะ Seven of Cups นะคะ เรามีความรู้สึกว่า คุณเป็นคนที่มีความสามารถ หลากหลายนะคะ ความสามารถเนี้ย มาได้ทั้งจากพรสวรรค์แล้วก็พรแสวงเลยหรือว่ามาจาก ประสบการณ์ในชีวิตก็ได้แต่เท่าที่สัมผัสพลังงานเนาะดูเหมือนแบบ การที่คุณมีความรู้อะไรหลายๆอย่างอะค่ะ คล้ายๆกับว่ามาจากการที่คุณได้ลองผิดลองถูก ได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าทั้งมีความโชคดีในชีวิต นะคะ อาจจะ ที่บ้านทำอะไรหลายอย่างก็ได้นะคะ เลยแบบได้ทดลองหลายอย่าง อาจจะ มีธุรกิจคุณพ่อคุณแม่จะทำอย่างนึง แม่ทำอย่างนึง พี่ชายทำอย่างนึง คือแบบ มีความเป็นไปได้สูงว่าสิ่งแวดล้อมอะค่ะ คุณแวดล้อมไปด้วยคนที่เก่ง แล้วก็มีความสามารถ มีความยูนิค เป็นของตัวเองนะคะ ฉะนั้นเหมือนอันเนี้ยก็เป็น เรียกได้ว่าเป็นความได้เปรียบที่คุณได้ติดตัวมานะ แต่เราคิดว่า ตัวตนของคุณเองอะก็จะต้องเป็นคนที่รักการเรียนรู้ด้วย เพราะว่าถ้า ไม่ได้ชอบเรียนรู้เนาะ ต่อให้นั่งอยู่กับคนเก่งอะแล้วไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่ได้ทำให้เราเก่งขึ้นมาได้โดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรเนาะ ทีนี้ เราคิดว่านอกจาก คุณจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ อาจจะเอื้อหรือ อาจจะมาในแนวบีบบังคับก็ได้นะ ถ้าเป็นในแนวบีบบังคับเช่นแบบ มันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเช่น ไปเรียนอันนี้แล้วปรากฏว่าอ้าวเรียนไปครึ่งทางแล้วรู้ตัวว่าไม่ชอบ อาจจะต้องเปลี่ยนเมเจอร์เรียนใหม่ เปลี่ยนที่เรียนใหม่ มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ทำให้ต้องเปลี่ยนเส้นทางไป แล้วก็พอในช่วงที่คุณเปลี่ยนเส้นทางเนี่ย ก็อาจจะทำให้คุณค้นพบอะไรบางอย่างว่า เฮ้ย อันนี้เราไม่คิดว่าจะทำได้แต่ทำได้เฉยเลย หรือว่าอันเนี้ยคิดว่าทำได้แน่ๆ แต่พอทำจริงๆ ไม่ใช่ในสิ่งที่ ตัวเองต้องการ ฉะนั้นคุณเลยเหมือนกับ เป็นคนที่สะสมประสบการณ์ชีวิต ทั้งในเรื่องของ วิชาชีพ การศึกษาความรู้ หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของ จิตวิญญาณความรู้สึกแบบนั้นก็ได้นะคะ เหมือนแบบ เติบโตมา แล้วก็เรียนรู้มากับชีวิตตัวเองอะอาจจะ hardcore แบบเจ็บเยอะก็เรียนรู้เยอะก็เหมือนแบบ มีภูมิต้านทานมากกว่าคนอื่น ฉะนั้นคนที่เข้ามาหาคุณนะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบ อาจจะมาขอคำปรึกษาค่ะว่าแบบเอ๊ะ เรียนอันนี้ดีไหม หรือว่าถ้าเกิดจะทำตรงเนี้ย พี่เคยทำมาก่อน หนูจะเริ่มทำจากตรงไหนดี หรืออาจจะ ปรึกษาเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ ทั้งเรื่องที่คุณรู้อยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นใน part ในเรื่องของที่คุณยังไม่รู้เช่นเดียวกัน เช่น คุณอาจจะมีแฟนแล้วก็ทำธุรกิจเนาะ ก็อาจจะต้องมานั่งคุยกันว่า เฮ้ย you ถนัดอะไร อันนี้คือสิ่งที่ I รู้ แล้วก็มีสิ่งที่ I ไม่รู้ด้วยนะ you รู้ไหม ถ้าไม่รู้ก็เดี๋ยวเราไปค้นหา คำตอบด้วยกันนะคะ เป็นคนที่ให้โอกาสกับตัวเอง ทั้งในเรื่องของการ แสวงหา คำตอบ อาจจะเป็นคำตอบทั่วๆไปในโลกแห่งความเป็นจริง อาจจะแบบพื้นฐานเบสิกก็คือการเป็นอยู่นะคะ การเป็นอยู่ในเรื่องของอาชีพ ในเรื่องของ การสร้างฐานะเลี้ยงตัวเอง เลี้ยงคนอื่น หรืออาจจะเป็นอีกใน part หนึ่งที่ค้นหาคำตอบให้กับชีวิตของตัวเองเหมือนกัน อาจจะ เช่น เราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาทำไม เรา สิ่งที่เราชอบจริงๆคืออะไร เราจะทำประโยชน์อะไรให้กับผู้คนได้อย่างแท้จริง ประมาณแบบนี้ก็ได้ค่ะ มันให้บรรยากาศของการค้นหาการพัฒนาอะไรบางอย่างอยู่เสมอๆ มันดูคล้ายๆกับว่าคุณมีสายตาที่คอยมองสิ่งใหม่ๆ แล้วก็สิ่งเก่าๆ สิ่งเก่าๆเนี่ยก็มองเพื่อที่จะ เหมือน เก็บมา วิเคราะห์คิดเนาะว่า บางสิ่งบางอย่างเคยเกิดขึ้นในชีวิตเนาะ เช่น ในพื้นฐานทั่วไปเนาะ ยกตัวอย่างที่น่าจะเข้าใจง่ายๆ ถ้าพูดถึงในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักเนี่ย เอ๊ะ ที่ผ่านมาทำไมเราเจอคนลักษณะแบบนี้นะคะ ทำไมมันเริ่มเจอคนที่หนึ่ง แล้วก็คนที่สองก็คล้ายๆกัน เอ๊ะ ลองกลับมาดูซิว่า เรามีปมอะไรบางอย่างที่เรายังเคลียร์ไม่จบไหม หรือว่ามีบาดแผลอะไรบางอย่างที่เรายังไม่ได้เยียวยาหรือเปล่า ค่อยๆดู ค่อยๆเอามาปรับปรุง แก้ไขใช้ในชีวิตเพื่อที่จะให้ เหมือนกับ ชีวิตของตัวคุณเองอะก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เรามีความรู้สึกว่าคุณอะสนุกที่จะได้สะสมความรู้ สนุกที่จะได้ แลกเปลี่ยนเรื่องนู้นเรื่องนี้กับคนอื่นนะคะ จะเป็นไอเดีย ความรู้ ความรู้สึก อันนี้จะเป็น เหมือนกับ ลักษณะหนึ่งที่ติดตัวมานะคะ เป็นคนที่แบบ เขาเรียกอะไร ช่างซักถามอยากรู้อยากเห็นแล้วก็ ไม่ใช่มีคำถามแล้วก็ทิ้งไปเนาะ พยายามค้นหาคำตอบอยู่ด้วยนะคะ ทีเนี้ยพอมันเอามาประกอบรวมๆกันนะคนที่มีความรู้เยอะ คนที่มีทักษะมี skill ติดตัวมาในชีวิตของตัวเองเยอะ ก็จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีทางเลือกเยอะในชีวิต เพราะว่าบางทีทางเลือกเยอะจนรู้สึกแบบ ฉันจะเลือกทางไหนดี อันไหนจะเป็น the best ดี the best เรามีอย่างเดียวไหม หรือว่าในความเป็น the best เนี่ย สามารถมีได้ทีเดียว 3 อย่าง 4 อย่างเลยนะคะ เป็นคนที่โชคดีนะ โชคดีมากๆเลยในเรื่องของทางเลือกในชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะ อยู่ณที่ไหนตำแหน่งใดนะ คือคำว่าทางเลือกอะไม่ได้มาแค่ตอนที่คุณสบายแล้ว หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยดีนะ แต่ ถ้าเราจับพลังงานไม่ผิดอะคุณน่าจะเป็นคนที่ชอบให้อะไรกับคนอื่น แล้วก็ ไม่ใช่เพิ่งลุกขึ้นมาให้ตอนนี้นะ ให้มานานแล้ว หรือว่าเรียกได้ว่า ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไร ทำบุญมาดีเนาะ ทำบุญมาดี ฉะนั้น พอมาณปัจจุบันเนี้ย มันก็เลยเหมือนกับว่า ต่อให้คุณไป ตกระกำลำบาก ตรงไหนอ่ะ คุณจะยังมีทางเลือกในชีวิตอยู่เสมอ นะคะ ถ้ามันยังไม่ถึงกับขนาดว่า เราจะใช้คำว่าอะไรดี คือ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้เห็นภาพเลยกันสมมุติเนาะ มันอาจจะมีภาวะที่หรืออาจจะมีช่วงจังหวะที่แบบ มันติดขัดอะมันสะดุดอะสะดุดชีวิตสะดุดเนาะคุณอาจจะแบบ เงินติดบัญชีน้อยมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเรียกได้ว่า ต้อง กินข้าวแบบ เขาเรียกอะไรอะข้าวไข่ดาวอะไรอย่างเงี้ยคือได้แค่นี้ไม่สามารถกินเนื้อได้ไม่สามารถกินอะไรที่ดีกว่านี้คือแบบต้องจำกัดจำเขี่ยคือแต่อย่างน้อยคุณก็จะมีตัวเลือกนะคะไม่ถึงกับว่า ไม่มีเลยอะมันจะไม่ตกไปเบสนั้นมันจะไม่ตกไปเวนั้นที่แบบว่าไม่มีอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียวต่อให้น้อยที่สุดอะคุณก็จะมี อันนี้เป็นบุญบารมีที่ทำมาแล้วก็ส่งผลมาต่อเนื่องนะคะทำให้แบบ คุณมีทางเลือกในชีวิตอยู่เสมอ คุณจะได้มีทางเลือกแบบนี้ในทุกๆเรื่องของชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือความรักนะ จะบอกว่าบางทีอ่ะไม่มีแฟนอ่ะไม่ได้แปลว่าไม่ได้มีคนมาชอบนะ เพียงแต่ว่าแบบสิ่งที่มามันยังไม่แมทกับสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เหมือนคุณก็มี standard เหมือนกัน ไอ้คนนี้มา เอ๊ะ ขาดไปหน่อย ส่วนไอ้คนนี้เข้ามา อันนี้ก็เกินไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับ เห็นไหม คือการมีทางเลือก มันก็มาได้สอง way เหมือนกันนะ บางทีเวลาฟังทีเดียวว่ามีทางเลือก ดีจังเลยชีวิตมีทางเลือก แต่บางทีทางเลือกที่เยอะมากๆอ่ะ ก็ต้องมาชั่งใจเหมือนกัน ก็ต้องมาคัดสรรเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตาม ก็ เราคิดว่ามันเป็นของขวัญนะ การที่ชีวิตมีทางเลือก แล้วเราก็รู้สึกด้วยว่าคุณเป็นคนที่วางใจตัวเองไว้แบบนั้น เหมือนกับว่า เวลามีความทุกข์เข้ามาในชีวิตอะค่ะ มีเรื่องอะไรแย่ๆเข้ามาในชีวิตอะ คุณจะ เหมือนบอกกับตัวเองได้ว่า เฮ้ย จริงนะ สมมุติว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันไม่ดี เอาสมมุติเนาะ สมมุติว่าโดนลดเงินเดือนอะ ปีนี้บริษัทไม่โอเค โดนลดเงินเดือน คุณก็จะบอกกับตัวเองได้ว่า ก็ยังไม่ได้โดนไล่ออกนี่นะ อะไรอย่างเงี้ย หรือถ้าแจ็คพอตจริงๆ เจอ lay off อะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะรู้สึกว่า ก็ดีเหมือนกัน อยากเปลี่ยนงานพอดี เหมือนแบบ ใจมันเหนือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ใจที่คุณเห็นโอกาสอยู่เสมอ เห็นทางเลือกในชีวิตของตัวเองอยู่เสมอ ทำให้ชีวิตคุณก็มีทางเลือกอย่างที่คุณเชื่อจริงๆนะคะ แล้วเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่แบบ มันดึงดูดความสนใจจากคนอื่นที่เขามองว่า เอ๊ะ ทำไมนะ คุณไม่เคยล้มอะไรแบบอย่างรุนแรง หรือว่าคุณไม่เคยอยู่ในสภาพที่ตกระกำลำบาก หรือว่าไม่เห็นคุณบ่น อะไรสักเท่าไหร่ในชีวิตเลย เพราะว่าเหมือนคุณเป็นคนที่แบบ ใจใหญ่ใจโตเนาะ คือเหมือนคนที่รู้ว่าตัวเองมีอำนาจในชีวิต อำนาจก็คือการรู้ว่าตัวเองมีทางเลือก เลือกที่จะทุกข์หรือไม่ทุกข์ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะทำให้แบบ คนอื่นเขารู้สึกแบบ เหมือนชื่นชมอะค่ะ ชื่นชมแล้วก็ มันก็มองดูเหมือนคุณเป็นคนเก่งไกลๆอะเนาะ เพราะว่า ดูๆไปก็ไม่เห็นมีอะไรทำร้ายคุณได้เลย มีอะไรเกิดขึ้นคุณก็หาทางไป คุณก็หาทางออกให้ ชีวิตคุณได้อยู่เสมอนะคะ ฉะนั้น ถ้าจะมีใครเขาแบบมองเข้ามาแล้วรู้สึก ประทับอกประทับใจ รู้สึกว่าแบบ มีแรงดึงดูดดีๆเข้ามาก็จะเป็นพลังงานประมาณนี้นะคะ ที่เขาสัมผัสได้แล้วก็ เราเชื่อว่าทุกคนอยากได้ความโชคดีนี้นะคะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือคำตอบของใครที่เลือกกองที่2นะคะว่าคุณดึงดูดผู้คนจากอะไรนะคะ จากพลังอำนาจแห่งการเลือกนะคะ ที่คุณเป็นผู้กำหนดชีวิตของตัวคุณเองนั่นเองค่ะ ค่ะ ขอบคุณสำหรับใครที่ติดตามแล้วนะคะ อ้าว <laughs> อ่านผิดอัน ขอโทษ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> วันนี้บง <laughs> บ๊ายบาย